สวัสดีชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆ Facebook ของผมด้วยนะครับ ก็นับถอยหลังกัน นะครับ อีกไม่กี่วันแล้ว ครับ ก็ระหว่างนี้ ระหว่างที่รอ 038 เข้ามาอัดงานกัน ก็นั่ง mix down คร่าวๆกันไปนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ การใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง นะครับ แล้วเตรียมตัวให้พร้อมกับโอกาสทุกๆโอกาสที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย โอกาสมันก็จะหลุดลอยไปได้อย่างง่าย ๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ สวัสดีครับ ประจำวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ